มีดี้สาธิตเลยค่ะ ดึงน้ำเกลือใส่ไซลิงยังไงลูก เยี่ยม โอเค ทำไงคะ เดี๋ยวแม่ช่วย นอนนอนสิลูก อย่างนั้นไม่ได้หรอก โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่งมากลูก หมดไซลิงยังลูก โอ้โห เยี่ยม เยี่ยม
เก่งมาก เก่งมาก
เก่งมาก เอาอีกไซลิงไหมคะ
ดูฟอง ไม่ยังไม่เลย
โอ้โห ลูก มีอะไรออกมาไหมคะ โอเค เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่ง โอเค แม่เอียงให้ค่ะ เอียงตรงน้ำเลยลูก ดึงขึ้น ดึงไซลิงขึ้น โอเค
แค่นี้
โอเคค่ะ ได้ค่ะ หยิบเลยค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ อีกข้างหนึ่งจมูกอีกข้างหนึ่งโอเค เยี่ยมลูก เยี่ยม ทำอย่างนี้นะคะ ปันฝัน แล้วเราก็จะไม่ค่อยเป็นหวัดค่ะ <laughs> เยี่ยมลูก เยี่ยม หมดยังคะ โอเค เยี่ยมค่ะ
เอาอีกอ่ะ
ฮะ เอาอีกรอบนึงเหรอคะ
เอาอีกเพราะว่าอร่อย
อีกรอบหนึ่งเพราะอะไร มันเป็นยังไงคะลูกรสชาติ
ชอบมันแบบ
Salty? Is salty? โอ้ โอ้โอ้ หมดแล้วค่ะ โอเค one more round โอเคค่ะ
อะไร
โอเค you can start. โอเค โอ้ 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 ยังไม่หมดเลยลูก เยี่ยม โอเค
อีไอเอ
Well done.
ล